วันนี้รีวิวรถนะสองคันนะรีวิวแบบ flash sale นะราคาโจร r3 โมวิต้านะฮะปี สิบห้า สีน้ำเงินนะสภาพรถโดยรวมนี่ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอุปกรณ์ตกแต่งก็นิดหน่อยนะฮะมีกันล้มเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีปั๊มบน มีมือคลัตช์นะแล้วก็ส่วนอีกคันหนึ่ง cb650f นะฮะปี สองพันสิบสี่ สีเหลืองนะตัวนี้หลายๆคนเรียกว่า Bumblebee นะอ่าอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้ก็เยอะแยะนะครับท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้นะฮะ ท่อ slip-on นะครอบถังบนคาร์บอน นะครับ ครอบเครื่องสองฝั่ง นะฮะ ตำหนิดูตำหนิก่อนนะตำหนิรอยเการ้อนหยอด นะ นิดเดียว นะ นะครับถ้า เห็นรอยนี้แล้วแล้วฟังราคาจากผมนี่ ผมขอบอกเลยว่าไม่ข้ามคืนนี้แน่นอนนะเบาะแต่งสองตอนนะครับ อันนี้ก็ ไม้ สามหมื่นเก้านะฟังเสียงก่อน โอ้โหเครื่องโคตรดีอะ ไล่เสียงเลยนะ โอ้โห นุ่มๆนะฮะ นุ่มๆแน่นๆนะ โอเค นะ flash sale วันนี้นะฮะ flash sale นะครับรีวิวแบบเร็วๆขายเร็วๆนะสองคันนี้นะโมวิต้าอธิบายฟังก่อนสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของแต่งพอมีส่วนสีเหลืองก็ รถไม่ชนไม่ล้มนะฮะสภาพโดยรวมก็ถือว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตำหนินะครับตามที่แจ้งนะรอยเการ้อน นะครับ เหมือนกับว่าไอ้พลาสติก ตัวครอบเรือนไมล์เนี่ยมันอ้านะก็เลยหยอดกาวติดไว้นะด้วยความที่ ไม่เคยทำหรือยังไงก็ไม่รู้นะมันนี่คือไม่ใช่วิธีแก้ที่ถูกต้อง นะครับ นะโอเค r3 นะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพแบบนี้นะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ cb นะสีเหลืองปี สิบสี่ นะครับ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะขี้เกียจคุยเยอะ สี่สูบราคาแสนเก้านะแสนเก้านี่คุณไปซื้อในตลาดนี่ซื้อได้แค่นินจาสี่ร้อยนะผมจะบอกให้นี่ cb650f นะปี สิบสี่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับสนใจแชทโทร ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง นะโอเควันนี้ไปก่อนสามนาทีครึ่งสวัสดีครับ